กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ ห้าสิบเก้า วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกแปด คมสัน สุดแก้ว สามสองสี่ บัดนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกแปด เป็นวันที่ ห้าสิบเก้า ข้าพเจ้านายคมสัน สุดแก้วขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และจะอาเอและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องเลยเทอญ บทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมิ บทที่สองบทบูชาพระไพรีพินาศอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุโตกุณหิธรรมโนทนิปรมิหิจติจติ ยาวะชีวังหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปุเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิสัตนา บทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมตาจักวาเลโสตระคยินตุเทวตาสัทธัมมมุนิราชสาสนตุสักโมกทัง สเคกาเมจโรเปสิลิสิกลตาไตจันทรขีวามานิทิเประเสจักเขเมตวุนาคาเน เกหวัตถุมิหิเตภุมาจยันตุเทวชราธารวิสเมยคาคณภานาคาติทัตตาสันเตเกยัง มุนิวัฏวจนังสาวัตถุเมสุรันตุธรรมสวนกุโลยัมพันตาธรรมสวนกุโลยัมพันตาธรรมสวนกุโลยัมพันตา บทที่สี่บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคปถาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมเมเอธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนะปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนพุตตะสรีระเจตังธัมมังนะเมรัตนพุตตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนพุตตะสุสีระทิฏฐิเอตังเนนะเมติรัตนังรัตนยวหังสัมโมสัมมาสัมโมสริวตะ วัตถุวิเสสภูตังอัญโยยายุตะคุณโยคะสัพพวตัง อาศัยอาสมิตายัมมิปิตสีวยถาติทันเตเอกัง วินาตาเทตาเรสมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรนจปาตุภูตังกัมภีรยาน วิสยังอติ ทุตสัทถังวันวินยูหิปติ ตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมมหิ เกหิจิกถันจุปปรัปปนิยังเกสัญจิสุถุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิยวะ เหนตายะวิสุ เอสุวิสุตัมปิสมุปสตังมานาสีสุตปสาทฐานัง ปุญญ ปุญญัตถิการนมัสมุตตมะปุญญนามคุมังดุขาปมุจจนะมุขาสานาหตานังปุชระหิสุปรมังอภิปูชนยัง นิพพานะสัจฉิกริยายุปปนิสยถังสัมมา กิเลสมะ ละโสนเอโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสสะ เลหุปัสสโยนิยังปณิหิจปิสรนังคมะนียเมวะตสมาหิตัง ติรัตนังสารนังคตมหะ รัตตินทิวังคณะนิมุเนสุสนมัสมนาปุเชมะจปิสตังสุปปัสสนาจิตตาตถานุปริ จริยาสถารตาจักปุญญนะตถาสุขเตนะสุขีภวิมุตติชินะตสะจะสัทปิ สุติโตโยเจทะธัมมะ วินัยมหิปะมานพุโต โลกุตะราพิสมโยนิโตสุโพชังตัสโสปนิสาจยายะอายามปิโหตุวสุตเยปริจโจสุปสารกโร บทที่แปดนมการสิทธิคถาโยกุมาโมหมลาปัสสกโรสัมมังวัพุโตสุกโตวิมุตโตมาลสะปัสสามวินิโมจยันโต ปเปสิเขมังชนะตังวินยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทัจจวินายกัจจะตันเตยสะเตหิยสติโหโตสัมปนารยาจะวินาสเมนตุสัทธัมโมทโชโยวิยตสะสัสสะสัทถุ เสสิโลกัส วิสุทธิมัคคังโยนโกธรรมะทาระสะทารีสาตาโวสันติโกรสุจิโนธรรมวรันตังศิรสานามามิ โมหะปทาลังอุปสนทาหังตันเตยสะเตยสติโหตุสัมปนารยาจะวินาสเมนตุสัทธัมมะเสนาสุกตานุโคโยโลกัสสะ ปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสตินิโยชโกจะ สวคตาธรรมังวิธิตังกโรติสักขังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีละทิฏฐิง ตันติยสัตเตชิยเสติโหตุสัมปนารยาจาวินาสเมนตุบริกาบุศลนโมการอัฏฐกถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิติโน นโมอุตตมะธัมมัสสะสวคตัสเสวะเตนิทะนโมมหาคสปิวิสุทธิสาเอวิสุทธสีละทิติโนนโมอมตยรัสสะรัตนยสะสรุกังนโมโอมกติตัสสะสัตตวัตุตยสปินโมกรปภเวนะวิเคตุปทวานโมกรณุภาเวนะสวัสดิโหตุสัพพทานโมกรัสสะเตชินะวิธีมิหิโอเมติชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมิสุเอมสังเอกังสมยังภควาสเกสุวหติปิรุสุมิง มเหวะ เอมหาวันเนมหาตาภิกขุสังเกนะจึงจำมติหิภิกขุติเสเปวะรันติหิทัสหิเจโรสติหิ เทวตายพุยนะสินิปริตาหุนติภวตังศาสนายภิกขุสังฆจะอรโคเจตุนงตุตุนังสทาวสกายกานังเทวนังอิตาหุติยังขอภควาสเกสุวิหติ ขปิรัสุมิงมหาเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติจำมติหิภิกขุติเสเปวะรันติหิ ตาติหิเจโลกธาตุหิเทวตายพุยนะสินิปริตาหุนติภวตังศาสนายภิกขุสังฆจะแต่นุนะมิยปีนะพอเตนะผสมกับไมเอ อุป เอตินุปสกมยมะอุปสังมิตวะภคโตสันติเยปเจกาถาปสียมติ อนุโกตาเทวตาสยสปีนะมัมภะวะปุรุโสสมิตังวาปังภาษาริทัสสาและตังวาปังสมิเชีย เอวเมวะสุทาวาสิสุเทวสุตริตาภโตปุระโตปุตุรังโสดาโคตาเทวตาพ่อ เทวตาพ่อตังอภิวาเทวะเอกัมดังอทังโสเอกมตาทิตาโกเอกาเทวตาภโตสันติกีมังคถังอปสิ มหาสัมมโยปนัสสมิเทวคยาสมกตาคตมหาอิมังธรรมสมยังคตกิตายะปราชิตาสังติ อนุโขปราเทวตาโพโตสันติกีมังทังอัมปสิตตระภิกขุสัมมาทังสุจิตตังตโนชุมกังโสสารเทวานิตันนิขเหตวะหิ ยานิรขันติปณิตาติ อนุโขปราเทวตาปกโต สันติกีอิมังกถังปฏิจิตวากิลังกิลวะปริหังเนกิลังวาจามะมิชเตจนติสุทามินาจุกุมตาทันตาตาสุตนะคติ อนุโขปราเทวตาปกโตสันติกีมังกถังปฏิเยเกจิพุทธัง สนังคตาเสนเตขมิสันติปายะภูมิปายะมนุสังแห่งพระเวกยังปุริปุริสินติ อนุโขภควาภิกขุมเรสีเยพเยนะภิกขุทัสสุโรทัตุสุติวตาสนิปริตาหนเตทานาคตังทัสยะภุตกจา เอปิเตภเวเหตัว อติธรรมะนังอนันโตธรรมะพุทธาเตตปิพุทธนังอิตปะเดวเทวตาสินิปตา อนาคตนังอนันโตธรรมะพุทธาเตตปิพุทธนังอิตปะมาโยเทวตาสินิปริตาพุทธติสยติปิมหัง เอตาเลหิอจิคิติมิภิกขุเทวกายนังนามานิกิติยิติมิภิกขุเทวกายนังนามานิเตสิติมิภิกขุเทวกายนังนามานิ ตังสนาถาสุรกังมนสิโกธาปฏิสิมิติเอวเอวมันเตติโคเตภิกขุวัตโตปัจจสโตภวาตติทโทจะ ทิโลกัมมนุกสมิธาปมาตสติตายิสิจาคิลปลังเปตตาตมาตาสุติเสวะสัตนาโลมังสัพพิสมโน ทาตมนัสสาสุทาวิวิสมนามิน เวลาพิญโยปเจสเตยตวาวนิกปิลทเวตโตมณีสัทธาสวเกสนติเทวกยาพิงตาเตวิชนุถาปิโกเตจะตปามะมะกลงตวาพุทธศาสนัง เตสัพพทุยนังมนุสานัทสนังอภเกสามัทคุงสาถังสัตอาสาสตลิงสตังเกเกศาสนัง อมนุสานะมาโสอภเกนะตมัทคุงนิสาสุภาปตาอหุจันตันจัสปังพิญญะ ภาวะคิตวันจักกุมารโตมนิสถาสวเกสนเตเทวกยาพิงตาเตวิชนาถาปิโก โยหังกิตยิสิมิคิริหินุปุปโสสตาสาวะขาภมกปิตทวายทิมตุชุติมโตนวตยิสาติโน มนมนาภิกมุมภิกนังเสพติงวนังชาตาสายมตายขานันตวนิโนทิมโตชุติมโตนวตยิสสิโน มทมนาภิกมุมภิกนังเสพติงวนังสาตาคิลติสาสายขานันตวนิโนทิมตุยุติมโตนวตยิสสิโนมทมนาภิกมุมภิกนังเสพติงนัง อิเจเตโสสาสาวยขานังตวนิโนอิทิมโตชุติมโตนวตยิสสิโนมทมนาภิกมุมภิกนังเสพติงนัง เวสามิตปเจสตายขานันตวนิโนอิทิมโตชุติมโตนวตยิสสิโนมทมนาภิกมุมภิกนังเสพติงนังคุมุเท มุโดเรให้โกเวปุสเนเวสังปิโยนังสตาสังยขานังปิโยปติกุมโลจิโก สัพพะสมิติกนังปริมจติสังราชาทัตตโรทุปสสติคณามนังอติติมาสุยะสุติสุปุตตปิยสาภวนมาพลา อิทิมโตชุติมโตนวตยิสสิโนมธรรมนาภิกขุมภิกนังสัพติกนัง ทะเกนจติสังราชารุนโหตปะสติกุมารนังอติติมหาเชอายะสติสุปุตตปิยสาภวนมาพลา อิทิมโตชุติมโตนวัตติสัสสิโนมัทมนาภิกมุงพินาสัมติวนังปัจฉิมจติสังราชาวิโรปกุปสัสสินาคนังทิติมหาราชยาเอมหาราชยาสโส ปุตตาปิตัสสะภาวนะมังพลาอิทิมโตชุติมโตนมัตติสัสสิโนมัทมนาภิกมุงพินาสัมติวนัง อุตตรัญจริสังราชากุโรตปัสสติยคณังทิติมหาราชยาสติสุปตปิสาวนะมังพลาอิทิมโตชุติมโตนวัตติสัสสิโน มัทมนาภิกมุงพินาสัมติวนังปุริมาริสังทตาลทุทักินะวิรุณหกปชีวินะอุรูปโคกุลังอัต กุโรตลังทิสังจตารโตเตมหาชาสมันตาจัตตโรทิสัทธรัมนะอัตโสเนกปีรัทเวเตสังมายนุสสะมายวินุสสะอคุจเนทัสถา มายากุเตนทุเวเตนทุพุจุพุโตสัจจันทนกมัสเสโตจิเกจะในคันทุนิชันนิคันทุจัปปนโทปัมจุตเสวตุตุโจตมัจจิเอ จิตตสิโนจักขันธโพ เอชิวโสโตจมันติลิจิตตสิโนจักขันธโพนรุราชาชนสโพ อาคุปัญญาสิโขจีวะสิสุสุรชเสอิติเจนิจาราชโนคันธปัสสวิมัทมนาภิกมุพิสะเพื่อนนังปิกนังอาทาโคนัมปสานาคาเวสลาสหสัจจากากรรมรัตลาอาคุปยคาสยทิยมตาลถาจะ อาคุนยนาคายิสัสโนเอโนมหาโนโคปะคาสมติกนัง เยนะคาเจสาสารันติทิพาทิชาปขีวิสุทธิวิสุทธิจักกุเวหายสาเตวนัมจปตาเยตราสุปนาอิติเตสานามังอภยราชานาคาราชนมัสิตุมันนโตเขมมะสิ พุทโธสนาวิจยเอวจหิปยตานาคาสุปนา เรนวกังพุทธังทิตาวิหาเรนะสุทังสุราสิตาปตโรวัสวเสติอิติมโตยิสัสโนกรัชกันชามาปตมาสุทานวเกสาเวปจิติสุจิติจักพัทุมุจิตหาสัจจะสัตตัญจาปริปุนังสัพเพโรจนมกาสเนตวาปริสนังโนพุทธมุปะขโม สมโยธานิพระเดชเครื่องสัมตินังอปจเทวปตวิจัตเตโชวิยวโยตถามุราวราเทวสมุจยสัสหะทหาเมตตากรุณากายกาอุเทวยสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเปนะนันตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันโนตเยสสิโนธรรมนาภิกขุพินาสตินัง วินุจเทวสริสะจะสมาจัตเวยมาจันนตุมิสาเทวจันนมุกุปรกตาโสยสุมิสาเทวสุริมุกุ ปรกตาสเลสุมิสาเทวสุริมุกุปรกตานะคตานิพุกตามันอาคุมันหากาวสนวัสวเสโตสกุปะกัปปรินโร ทัสเสเตทัสทากายาสเปนะตวันโนทิ อิทิมโตชิติมโตนะมตยิสติโนมัทมนาภิกุมพินาสัพตินังอาริทกาจาริชาจะอุมปพานิพัสโนวราธามะตารามาจะ วิตาจะอนิยกาสุริยริลาโกกุวัสอกุวัสเนสิโนเทเตระหากายสัพเพนะตวนิโน อิทิมโตชิติมโตนะมตยิสติโนมัทมนาภิกุมพินาสัพตินัง สมานา มหาสมนามนุสามนุสมากิทัพสิกาอโคคุมปรุสิกาถาโครโยเทวเยจะ ปราคามาปราคาอคุเรวิเยสติโนเทเตทถากายสเปนะตวนิทิมโตชุติมโตนะมตยิสติโน รัมนาภิกมุพินุสตินังสุกากรมหารุณาอคุเวคณสาทางอุทตะไคหะปมะขาอคุเวจคนาตธรรมตา หารกา หารคชามิตกาจยสติโน แล้วในยังอาคาพชโนอยู่ที่สามพุทธติได้เทพทายาสเป็นนัตวายโนอิทิตุชิเตมโตโนติยสัตติโนมัทมนาภิกุงพิโนสัพพินัง เคยมตุสตายามกรกายเยสัตติโนสัพพิกรรมลัมมะตถาจุตินามาจาสวานินิมันติโนอากัวถักปฏินิมิตา ทัตเตถากายาสเป็นนัตวายโนอิทิมโตชิเตมโตโนติยสัตติโนมัทมนาภิกุงพิโนสัพพินัง ตเดเทวนิกยาสเป็นนะตวันนี้โนนมันวยิระขยงเยจันเยจัน จันเยสัทธิสาตาพุทธชติมัคคิลังวุติมนาทวังไทเก็บตลังนักขังจังวุติตาจิตังตพมาตวโตจะ พุทธาอิทิมโตสาสนังวัตนังกุโลติโสจะสปะคตมิติกนังสาสพามนุกรัมมหาพามัมพิเชติ บมโนชิติมันโตวิสมากายโยเยสัสโสทัสเสตอิสลากุปเจกวาสวัตติโนเตเสจะมิตวะ เตเจจะสัพเพอภิกันเตเสนเทเทเวสพามเกมรัสเสนาภิกมิปตากนัสสามันทิยัง เอถะคณะถาปนาถาราคินัมธรรมโทสมันตาปริวเรธรรมโมมุนจิตถากุจินักติอิติตหามาเสนโนกถาเสนังปเตเปทยิ ปนินาตละมาจัสลังกตนาพีระวังเอถาภูสกุมโคทเนโตสวิตุโคทาส ปัจจุทวติสังกุโตสยังวเสตัญจะสัพพังปิญญาวะกิตวานัจกุมโตมติสัทธาสวเกตระเตมนัสเสนาภิกตาเตวิชนาทัพพิโก เตจะตปะมะกลุงตุตวาพุทธศาสนาวิตลาไกเหปกรรมังวิสังมเป็นเชื่องสัพเพวิตาสัมมาปยติตายสัสเสโนมตติสัพติสาวกาเตชเนโทตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลตังอเสวนาจะพลนังเตนะจะเสวนาจะพุทธาจะพุชนานังอิตัมมุตมัง ติรูปเทวโสจาปุเปจกตันตปัญญาตาอัตตะสัมมาปฏิเลใจตัมมังคมุตมัง ผู้สัญญาจัสิปัญจะวินโยจะสุสุโตสัพพตาจายวจาตัมมังคมุตมัง มัตตาปิตุปทานังปุตตะทารัสสังโหอนาคุลาจกรรมไตตัมมังคมุตมัง อาจารย์ธรรมจัจริยันจายาตกันจัสังโหอนวัจนิกัมมานิตัมมังคมุตมัง อรติวิรติปปะมัจจปนาเจสัญญโม ปะเมโทจะทำเสตัมมังคมุตมังกาเลนธรรมสวนังเอตัมมังคมุตมัง อติจะสวัจสตาสมนานันจัตสนังกาเลนธรรมโมสกจะกระชัยตัมมังคมุตมัง พุทธัสสะโลกธรรมหิจิตตังยสะนกปติโสกังวิชังเคมังอิตัมมังคุตมัง อิตาทิสานิกตวานะสัพพตมปราชิตาสัพพตาโสถิกยติตเตสังมันอังคุลมตมติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริยกิจิ วิตังอิทาวารังวาสเกโส บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริยกิจิ วิตังอิทวารังวาสเกโส วายังรัตนังมณิตังเอนันโนสมังอติตถาคตนะอิทัมปิทุเทเอพุทเทรัตนังมณิตังเอตินัสเจนะสุติโต ขยังวิรคังอมตังมณิตังยถาจาคาสกายมณีสมัยโตนะเตนะธัมเมนะสมิทะ เอสาเมธิกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังมณิตังเอตินัสเจนะสุติโต ยะพุทธเศรษฐปริวันนยีสุจิงสัพปาทิมานันตะริกัญญามหุสมาธินาเตนะสัม โมนะวิชติอิทัมปีธัมเมระนังมิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโต เยปุกลาอัฏฐสตังอุปสถาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยโสคตัสสะสาวกติเอเตสุทินาเม หินานิมหาพลันิอิทัมปีสังเกระนังมิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหตุ เยสุปยุตตาสมนัสสะทะไลนะนิกามิโนตุโคตมนัสสะธรรมสนามหิปเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ รัฐามุทานิปติงพุชมนาอิทัมปีสังเคระตนังมิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหตุขินังปุรนังนวังนัตถิสัมภวังอเวรัตตจิตตายเตเตตาย จิตตายติเกเพราะสมิงเตขินะวิชาอนุนิชทา ทิปติทิรายถายปฏิโปอิทัมปีสังเคระนังมิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหตุ บทที่สิบสามบทบทสวดเอบทสวดธรรมบทสาสาวะอัตตาเวชีตังเสยโยยาจายังอิตาราปชา อัตตทันตสัพพุทธสันนิจังยะสัญญตจาริโนเทวนาคโน เนวทโวนาคานโพนามาโรสาพมนา ชิตังอภิตังไกราธะตถารุปสัจชลโน บทที่สิบสี่บทสวดกิรพุทธสุตภาสิตตมิทังอเตนะวตาชนะตาพระ ปัสตาอาราตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทัตตุเมเหมาอนุสวนามาปรัมปริยมาอิตเกลมา ปิตตสัมป ปิตกะสัมปทานเนมาตะกีตุมานะเกนามาอากาเลปริวิตเกนามาทิฏฐินิชานักขันติยามาพระพุทธปตยมาสัมมโนคโนครุยธาตเมเหอัตตนวชนะอิทอิเมธรรมาอกุศลอิเมธรรมาสวัชชัยอิเมธรรมาวิญโยคติตาอิเมธรรมาสัมมนาอาหตมาทินาหิตยะสุขขายะสมรติ อัตตุเมเหปัจจเหยถายถาตุเมอัตตนวชนะอิทอิเมธรรมากุศลอิเมธรรมานวชอิเมธรรม อิเมธรรมาวิญญูปัสสะอิเมธรรมาสัมมตาสัมมาทินาหิตยะสุขายะสมรติอัตตุเมเห อุปสัมปทาวิหารยถาติ บทที่สิบห้าบทสวดปริยสูตรนิยติชีวิตตปายุงชลูปนิตสันสติตนังเอตังพยังเลปะคัมโนปุญญานิกิยราธาสกาวหนิอุปนิติชีวิตตปามายังชลูปนิตสันสติเอตานาเอตังพยังเลปะคัมโน รกามิสังปัญจเหจันติปิโกโยทะกายนะสังเอโมจโยทัจจิตสาตังทัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังเขียวมโน กรุติปุญญังธัมโมหเวลกติธัมมจริงธัมโมสุจิโนสุมาวหาติอสยสันนสังโตธเมสุจิเนนะสุกติงคจติ ธัมมจรีสัพเพสังขารานะจติยถาปัญญายสัพปติ อทันนิพิติ เอถานิพิติตุเกสัมมโคสุติยาสัพเพสังขารานะ ทุกติยถาปัญญายปัสสเอ สติอาถานิพิติตุเกสัมมโคสุติยาสัพเพสังขามานะติยายะยถาปัญญายปัสสติอทันนิพิติตุเกสัมมโคมโคสุติยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนกชยกอปันอปันนกัฏฐานมเกทุติยังอหุตกิกาเอทัญญายะเมทวีตังคเนยะปนกังพหุเวสนายันติปปตนิ พหุเวสนังยันติปตนิก็นานิจะอารัมมรุขเขจเอขจตยานิมนุสาปชติพยตัจจิตาเนตังโขนังกิมังเนตังปรมุตตมังเนตังสมาคมัสภาวทุกขมมุจติ โยจะพุทธัญจะธรรมจะสังฆจะสันนังคโตจตลิอริยสัจจนิสัพพปัญญายปสติทุกขังก็สมุปปทังทุกสะจติกมังอริยันจะทางให้กังสุกุปสมาคมานังเอตังเอตังโขสนังเขมังเอตังสมุตตมังเอตังสมาคมัสภาวทุกขมมุจติ บทที่เจ็ดบทสวดพระทิกาคาถาติตังนาวคมยะนัปตังเกเขนะกตังบุคคลไม่ควรเป็นสิ่งดวงแล้วไม่ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งนี้ยังไม่มาถึง ยะธาติปพินตังปนัญจานะกตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละเลิกและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่มาถึง ปัจจุบันจะโยธรรมตถะตถาปตติสังขิลังสังปัง ตังวิธานมะนุดูเหก็บุคคลในเหตุแจ้งธรรมไม่ได้มันแข่งขันนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆปงเถิด อาเชียวกิมจามาตัมโกชัญญามนังโซเวพุทธความเพียรเดี๋ยวนี้แหละของใครแล้วจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหิโนสังฆราตินะมหาสินะมัจจุนาเพราะว่าความเป็นเพียรกับปัจจุบันผู้มีสัตว์อย่างนี้ยังไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตปิงโห เอวังวิหาริมาตปิงโหรัตตะมะตานิตังตังเวพระเตกราตุติสันโตอจิกเตมุนิติพระมุนีผู้ทรงของพระยบุคคลผู้มีติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านนั่งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดปิณปัจจเวกขณปาฐะชลธรรมิชลาธรรมุมิชรังนริโตแล้วมีความแก่เป็นธรรมดาล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมุมิพยาธิงนริโตความแก่เจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมุมิมรณังริโตลมความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้ถ้าเปหิเมปีหิมานาเปหินานาโพวินาโพเราจะเลยเมื่อต่างคนเราจะต้องพลัดพรากของจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสโกมิกัมมัตยุตกัมมโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิชโนเราเป็นกรรมมีกรรมเป็นของตนตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเกิดมีกรรมเป็นผู้ตามมีกรรมที่พึ่งอาศัยอย่างกัมมังกลิสมิกาลินังวาปะกังวา สัตตทายโทปุริสมิเราทำกันไว้ทำกันไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปหรือเพราะเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นสืบไป เราต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอเมหิปินังปัจเจเวคิตพังเราต้องหลายพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน บทที่สิบเก้าบทสวดอุปนิบทสวดเทวตาอุโยชนาคาถาภควตายินทุขาปตาจินิพยาสกปตาจนิสกาโหตุสพเพปิปนิโนเตวตาจะอัมเหสัพตังวิยสัมปทังสัพเพเทวนุโมทันสัพพะสัพปัตติทิริยาธนังวัยันตุสัตยะสิลังตุสัพพทา ภาวนาพระตาโหตุขยันตุเทวตาคตาสัพเพพระพระปตาปเจกนาจะยังพลังอรหันตานาจติหินะละคำนี้สัพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิหารคาถายาเทวตาสติวารวสินเปิดกระปริกเลยเต่งเต่งทาธรรมะเทนะโพตุพิยโสติงโรติฮะ วิหารคเนเลเทระจมกาจะพิโกสลามกทานปฏิปาสกาคามเทสานิขมาจิสลา สัพพนพุตาสุขิตาพุตุเต ชลาพุชายเยปิจานะสัมมวาสังเสยตาทวปปานิกาเนกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิสุขตากรนุสังกยังสัตุเตลังตังธรรมโมธรรมทาราจปุกลาสังโฆสุธรรมโควะอัตยะใจหิตยะจะอเมรักตุธรรมโมสัพเพปิสัมมัจจเนรุติปนิมะ ธรรมเมริปเวทิเต บทที่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถา ปุญญสิทธานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะปกิโนโหตุสัตตานันตปะมานกายเยปยคุณวตาจะมยังมตาปตทโยติตามเมจายถาวา อันเยมัชตะเวริโนสัตตาติสันติโลกสมิงเตภุมาจโตโยนิกา กันเอปันเจกาวะโตวกราสังสนาตาภเวโปอายาตังเยปฏิธนาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชันติเทวันเดสังนเวทยง ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำนำดีได้คือบุญอื่นทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือไอคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบิดาหรือครับบิดาข้าพเจ้าเป็นต้นข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางอะไรเป็นกลางตั้งอยู่ในโลกเกิดในภพต่ำเกิดในบุญในสีเกียวนะอะไรกระหนึ่งอะไรทั้งสี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดแทรกมาให้สู่ของข้าพเจ้าแล้วขอ เอ ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดกับสัตว์เหล่าใดไม่ทราบนั้นไม่ย่อมย่อม ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น วิยาทินะปุญญนังอนุโมเอ อนุโมทนาเหตุนังสัพพิสตาสตาโหตุอเวลาสุขชีวิโนเคมปันทันจัปปปนตุเตสตาสิ เทตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังนี้จง เอาความหวังอันดีของสัตว์นั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพสัจจะอธิษฐานอานุภาพความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระบาลีและพระคาถานี้ขอความสุขจงเกิดแก่ข้าพเจ้าขอพ้นจากภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสาธยายมนต์ธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดตั้งในอนาคตขอจง เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งปริตรและคำมงคลพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ